สวัสดีครับของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จ บางขุนพรหมปีสามหนึ่งนะครับหรือเรียกกันว่าบางขุนพรหมสามหนึ่ง มาให้พี่ๆชมกันนะครับ ก็ พระณองค์ที่นำให้พี่ๆชมนี้จะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ พระชุดนี้ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสิบสี่พิมพ์นะครับแต่ผมจะขอพูดเฉพาะอาองค์ที่นำให้ชมก็คือพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับ พระรุ่นนี้ ส่วนผสมนะครับตามประวัติก็จะมี ผงบางขุนพรหมที่ชำรุดนะครับแล้วก็บางขุนพรหมปีศูนย์เก้าแล้วก็ปีหนึ่งเจ็ดเป็นส่วนผสมนะครับ การตัดขอบก็จะมีสองแบบคือตัด มือแล้วก็ตัดบล็อกนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะด้านหน้านะครับ อันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ก็พระองค์ที่นำมาชมก็ปั๊มได้สมบูรณ์นะครับ องค์จริงก็จะมีคราบแป้ง ปรับปลายอยู่นะครับลองพิมพ์ นี่ครับสวยครับ เป็นพระแท้นะครับองค์นี้ดูดูง่ายครับ มีกล่องเดิมเดี๋ยวผมให้ดูกล่องตอนท้ายนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ นะครับด้านข้างส่วนด้านหลังด้านหลังก็จะมีตายางนะครับเป็นรูปวงกลมนะครับออกสีอ่า นะครับ น้ำเงินนะครับ องค์นี้อ่าหลังหลังเรียบไม่มีตุ่มนูนก็จะเป็น ตัดมือนะครับตัดด้วยมือ แต่ถ้าตัดบล็อกหรือตัดเครื่อง อ่าพระจะมี จะมีลักษณะเนื้อเกินนูนๆอยู่ อยู่บริเวณด้านล่างนะครับนะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับ ก็พระชุดนี้มีทั้งบรรจุกล่องเดี่ยวแล้วก็กล่องชุดนะครับ ยกเว้นพิมพ์ใหญ่แบบพิเศษจะมีเฉพาะกล่องเดี่ยว นะครับอันนี้มาพร้อมกล่องเดิม อยากพี่ๆชมกัน ขออนุญาตย่อองค์ นี่ครับ ที่กล่องก็จะบอกว่า ปีมหาราชมังคลาภิเษกนะครับสมเด็จ พระพุทธจารย์นะครับโตพรหมรังสีวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมกรุงเทพมหานครสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดด้านหลังกล่องนะครับ นะครับก็จะเป็น นี่ครับ นี่ครับลักษณะนี้ ปัจจุบันค่านิยม สวยๆพิมพ์ ทั่วๆไปก็อยู่ประมาณถ้าสวยเลยเดิมๆก็พันพันขึ้นนะครับพันกว่าบาทแต่ถ้าย้อนสวยก็อาจจะอยู่ที่หลักร้อยกลางๆถึงปลายๆยกเว้นพิมพ์ใหญ่แบบพิเศษอันนั้นจะแพงครับแพงก็ หลักพันและหลายพันหรือหมื่นกว่าบาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ผู้บูชาแล้วก็ผู้ที่ให้เช่าบูชานะครับ ยังไงก็ฝาก พี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ